สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทิ้งลูกไปให้หนึ่งคน เปิดชีวิตแหม่มจินตรา ไล่ขอยืมเงินเพื่อนดาราทีละ 500,000 วิ่งไล่ขอยืมเงินเพื่อนดาราทีละ 500,000 เปิดชีวิตแหม่มจินตรา หลังเลิกลาหนุ่มสันติสุข ไม่คิดกลับไปคืนดี ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างต้องขยี้ตาพังกันไปหลายตลบสำหรับน้องพลอยสอนลิน สาวน้อยที่ก้าวขึ้นแต้นเป็นนางเอกภาพยนตร์ตั้งแต่วัยเพียง 14 ปี เธอยังเป็นเด็กสาวที่เคยได้รับกระแสฮือฮาหนักมากมาแล้ว กับโฉมหน้าของน้องพลอยที่ทำหลายคนต่างสะดุดตา เพราะไปละม้ายคล้ายคลึงอย่างมากกับดาราเจ้าบทบาทรุ่นเก่า อย่างแหม่มจินตราสุขพัฒน์ในวัยสาว ที่มาถึงปัจจุบันเมื่อลองไปตามส่องอินสตาแกรมของน้องพลอย ก็ยิ่งทำทึ่งหนัก เพราะยิ่งโตหน้าตาของเธอก็ดูจะยิ่งคล้ายกับคุณแหม่มจินตลานางเอกตลอดกาลถ้าบอกว่าเป็นทายาทก็เชื่อสนิทใจเลยทีเดียว บางคนก็บอกว่าเป็นลูกสาวคุณแหม่มแน่ๆ คล้ายกันขนาดนี้ เคยมีช่วงว่างที่เราไม่ได้ทำงานไหม มี พอเราว่างเราก็หาอะไรทำ บางทีว่าง 7-8 เดือนก็มีนะ ช่วงที่เป็นรอยต่อว่าเราจะไปเป็นนางเอก พี่นางเอกหรือแม่ดีนะ ถ้าว่างเยอะขนาดนี้ เอาที่ไหนมาใช้ ก็เอาตังเก่า ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะพี่เป็นคนเวลาที่ทำงานแล้วได้ตังมา ก็เอาไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ เลยไม่ค่อยมีตังสด เชื่อไหมว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจับ 10 ล้านเลย เพราะพี่เอาตังไปซื้ออสังหา ช่วงเวลาที่ไม่มีตังก็เอาสมบัติตรงนี้ไปขายได้ 5-6 หมื่นพี่ก็เอาแล้ว เคยไปยืมเพื่อนไหม มี พี่กอบสุขนี้พี่ยืมประจำ พอถึงเวลาตังละครออก พี่ก็เอาไปคืนเขา มากสุดคือ 500,000 พี่เป็นคนค่อนข้างใช้เงินมือเติบ แต่ว่าไม่ได้เอาไปเที่ยวอะไรนะ เอามาใช้กันในครอบครัวนี่แหละ เป็นข่าวความรักกับนิวอาทิตย์ทองจินดา เขาเสียไปแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาอายุ 21 เขาจากไปแล้วค่ะ ตอนนั้นเล่นหนังด้วยกัน แต่ไม่มีซัมติงกันนะ เพราะเราเล่นหนังด้วยกันก็จะเป็นข่าว เหมือนข่าวคู่จิ้น ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ เรามีแฟนแค่คนเดียวจริงเหรอ ไม่ที่มีส่วนมากจะเป็นคนนอกวงการ คือหลังจากที่พี่หนุ่มสันติสุข พี่ก็มีแฟนเหมือนกัน แต่เป็นคนนอกวงการค่ะ โสดมากี่ปีแล้ว ตอนนี้สถานะโสดค่ะ 15 ปีแล้ว ตั้งแต่อายุ 38 แล้วค่ะ คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจโสดนะ แต่พี่ไม่มีแฟนก็อยู่ได้นะ คือเราก็มีคนคุยบ้าง แต่พอมันไม่ใช่พี่ก็ชิ่งเลย สเปคพี่เหรอ หน้าตาก็ต้องดูดีหน่อยนะ ชอบคนขาวๆสูงๆ พี่หนุ่มไม่ใช่สเปคค่ะ แบบวิลลี่ได้อยู่ ถ้าตอนนี้มีคนมาจีบโอเคไหม ไม่เอาแล้วดีกว่า พี่ไม่อยากไปยุ่งกับใคร ไม่อยากไปดูแลใคร ถ้าเป็นเด็กๆมาชอบพี่ พี่ไม่เอาเลย เพราะว่าเราไม่อยากเลี้ยงเด็ก ไม่อยากดูแลใคร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ